สวัสดีเจ้า เมนูวันนี้แม่จะทำมะม่วงกวนหรือมะม่วงแผ่นนะเจ้า มะม่วงสุกเต็มสวนนะเจ้า กินกันบ่ทันนะเจ้า แล้วมันก็บ่พอขายด้วยเนาะ เราก็เลือกวิธีถนอมอาหารด้วยการนำมากวนนะเจ้า เอามะม่วงมาปอกเปลือกให้ก่อนนะเจ้า อันนี้สุกงอมนะผิวจะคล้ำน้อยนึงนะเจ้า อ่า ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยก็มาสับๆซอยๆนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปปั่นนะเจ้า วิธีกวนมะม่วงแผ่นได้ง่ายๆนะเจ้า จะยากขั้นตอนเดียวคือขั้นตอนการกวนนะเจ้า อันนี้ก็เทใส่หม้อไปเลยเนาะ วันนี้บ่เยอะใช้หม้อแล้วก็ได้นะเจ้า เอามาตั้งเตาถ่านนะเจ้า ใช้ไฟแห้งก็บ่ได้นะเจ้า เนื้อมะม่วงจะติดไหม้หม้อนะเจ้า แล้วก็ทิ้งหม้อไปไหนไม่ได้นะจ๊ะ เคี่ยวกวนตลอดเวลานะเจ้า เพราะว่ามันจะไหม้นะเจ้า ถ้าไหม้ติดหม้อแล้วก็มีกลิ่นแล้วก็เสียรสชาติเลยนะเจ้า อ่า กวนเสร็จเรียบร้อยก็มาเทใส่ถาดนะเจ้า อ่า รองด้วยไอ้แผ่นพลาสติกนะเจ้า มันจะลอกออกง่ายนะเจ้า อ่า เกลี่ยให้ทั่วถาดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยเราก็จะเอาไปตากนะเจ้า ตากแบบใช้วิธีธรรมชาตินะเจ้า ประมาณ สามถึงสี่ แดดนะเจ้า ก็จะออกมาเป็นมะม่วงแผ่นนะเจ้า อ่า วันนี้ได้ประมาณ ห้า ถาดนะเจ้า วิธีบ้านๆเนาะ อ่า สี่วันผ่านไปนะเจ้า หน้าตามะม่วงกวนเขาก็ประมาณนี้นะเจ้า เหนียวๆหนึบๆนะเจ้า